สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Microsoft Excel และเทคนิคในการจัดการกับวันที่นะครับ เริ่มตั้งแต่การดึงข้อมูลวันที่มาแสดงนะ เราจะไม่นั่งพิมพ์ว่าอ่ะสองทับสิบสองทับสองห้าหกหกหรือทับสองศูนย์สองสามนะครับ ซึ่งอาจจะเพี้ยนหรือผิดรูปแบบได้ เราจะดึงวันที่มาอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ กับเทคนิคที่สองที่จะนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้เช่นกัน คือการเปลี่ยน format หรือรูปแบบ จากเดือนวันปีเนี่ยเป็นวันเดือนปีแล้วเป็นแบบไทยด้วยนะครับ วิธีการนะครับ ผมขออนุญาตลบส่วนด้านบนนี้ออกไปก่อนนะครับ ให้ท่านกด Ctrl บนคีย์บอร์ดนะครับ Ctrl ตามด้วยวอลแหวน หรือ Ctrl Semicolon ในปุ่มเดียวกันนะครับ Ctrl วอลแหวนปุ๊บนะครับ ได้มาแล้ว Ctrl วอลแหวนเนี่ยคีย์บอร์ดท่านจะตั้งเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอยู่นะครับ สามารถส่งผลได้เหมือนกันไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องไปเป็นภาษาก่อนก็ได้นะครับอ่ะเมื่อได้มาแล้วสังเกตว่าเฮ้ยมันก็โอเคถูกแล้ว วันนี้วันที่สองธันวานะครับ ปีสองพันยี่สิบสาม แต่อยากได้แบบเป็นทางการหน่อยเอาแบบเลขไทยนะครับ เดือนเต็มๆแล้วก็ปีเต็มๆนะครับ ไม่อยากนั่งพิมพ์เองนะครับ วิธีการครับให้ท่านมาคลิกที่วันที่ที่ได้แทรกเอาไว้แล้วอย่างอัตโนมัตินะครับ จากนั้นที่แท็บ Ribbon Home หรือหน้าหลักนะครับ ให้ท่านมาที่ตัว Format นะครับ จะอยู่ในกล่อง Number ตรงนี้นะครับ เลือก Format Drop down ลงมานะครับ More Number Format ล่างสุดเลยนะครับจากนั้นครับ มันจะ default ไปที่ date อยู่แล้ว เนื่องจากเราแทรกวันที่เข้ามานะครับ ในตรง location นะครับ ให้คลิกออกมาแบบนี้แล้วพิมพ์ตัว T ตัวเดียวพอนะครับ มันจะไปที่โหมดตัว T แล้วเราเลือกไทย เมื่อเป็นไทยแล้วนะครับ เลือกได้เลยครับ อยากจะได้วันที่พร้อมเวลานะครับซึ่งเป็นตัวเลขอย่างเดียว หรือวันเดือนปีพร้อมเวลาแบบเลขไทย หรือวันเดือนปีแบบเป็นตัวอักษรด้วยตัวเลขด้วยนะครับผมต้องการแบบ เอาให้มันต่างกันเนาะผมขออนุญาตเอาเป็นตัวเลขนะครับ วันที่แล้วก็เดือนแบบย่อแล้วก็ปีแบบย่อแบบเลขไทยแบบนี้ครับอันนี้ท่านสามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะครับส่วนของใครที่เฮ้ยปีมันอาจจะไม่ใช่นะนะครับ ให้ท่านดูที่ calendar ไทยนะว่าเป็นไทยบุดดิสหรือเปล่าหรือพุทธศักราชไทยนะครับ อ่า คลิกไปเนี่ย เราจะเห็นว่า sample ตัวอย่างจะเป็น sample จริงๆ ก็คือวันนี้จริงๆเลยนะครับ หรือข้อมูลที่เราเซตไว้แล้วนะครับ แต่ในนี้เนี่ยท่านไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นปีห้าห้านี้เป็นข้อมูลแบบว่าให้เราดูว่าเฮ้ยลักษณะรูปแบบเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ กดโอเคไปนะครับอ่ะได้แล้วนะครับ เราเซตวันที่ได้แล้ว ดึงวันที่อัตโนมัติมานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบไทยหรือเป็น format เป็นตามที่ต้องการได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ แล้วก็ถูกตาม format ของ Excel ซึ่งสะดวกต่อการไปคำนวณวันที่ได้ด้วยนะครับคำนวณระยะห่างวันเวลาได้ด้วยนะครับ นี่เป็นเทคนิคในการแทรกวันที่อย่างอัตโนมัติพร้อมจัดรูปแบบใน Microsoft Excel ครับ